คนเอ้ยเออ
เราพาเอ็ด
สวัสดีค่ะกินข้าวก็บอกปลาแดกบ่ปลาอุ้งหญิงแหม่
ซื้อน้ำเนี่ย
โอ้ยบ่มีดอกเฝ้าของให้เด้ออย่าไปใส่เด้อ
โอ้ตุ้มตาม
นั่นเห็นบ่ได้ทายงอนต้อยนนอีกแล้ว
แล้วเขาพูดบอกไงเนาะ
เนาะแล้วก็ผู้บักใหญ่พุ่นเนาะพุ่นน่ะ เอาแม่นหยังล่ะโอ้โอ้โอ้ยตีเลี้ยวอย่าแม่นบ่เห็นว่ะ
พ่อนนท์บอกแล้วว่าสำหรับสำหรับแบงค์คนเดียวอนุญาตให้ใส่เสื้อสีสะท้อนแสงได้
เพราะว่ามองไม่เห็นมัน
จริงๆ จริงๆทีมจริง ๆ ทีม backup นี่คือต้องใส่สีดำไง แต่ว่าพ่อนนท์เสี่ยนนท์บอกว่าให้ผู้เดียว
ที่ เออ
ให้ใส่สีสะท้อนแสงได้
เพราะว่าเราหาตัวยากขนาดย้ำขึ้น
เออ เออเออเออแม่นแม่นไปใส่ละนั่น
พ่อนนท์อนุญาตว่าให้เราใส่ผู้เดียวเธอไม่เคยเหมือนเดิม
เบอร์
ป๊าดคนคือแตกโยงโยงแต่เว้นแท้อะ
หลาย
ลงทานบ่
หลาย
เป็นตะมวนแท้
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
เออเออเออ
เออ นี่เสียไหมเสียไหมพี่น้องนะคะชะนี่แม่ลูกอ่อนว้าย
ไปอาบน้ำ
เฮ้ยคือเอาไว้หวานเถอะอุ้ยติดเลี้ยงบ่นี่พระเทศ
บ่ล่ะเว้าไปบ่แม่นลิขสิทธิ์
โอ้ติ <laughs> พระเทศ
โอ้สะพานตรงเต็มแล้วครับพี่น้อง
อืม
อลิสโอ้เป็นการใช้บุ
พี่หมอนแก้มไปเห็นเป็นลูกนะ
ผู้การชัยอยู่กับยายการชัย
ไอ้กี้ดูแลพี่อุ๋งอิงด้วยนะ
ไอจิว
โอ้เดินศูนย์อย่างดีเลยครับไรไร
ใช่ละยาย
บ่เคยเห็นหรอก
มาแล้วแฮะเอาเอาเอาสโลว์ใส่กันแล้ว
เป็นไงเนาะยายแต่ละตาหมากตาหมากนี่
มาแล้วผลอลิสอลิสแลนด์อยู่บางหนึ่งคิวมานั่งนี่
ไปนั่งไป
ตาย
นั่ง
แต่ไอคิวก็ยังยานยาย
เออเออเออ
ลุงการชัยไป
นั่งเล่นเนี่ย
สวัสดีครับ
อย่ายืนแลนปวดขาเอ๊ะเพิ่นแลนมาสั่นมึงหนึ่ง
แม่อยากถ่ายรูปน้ำ
เจ้าจอดรถใส่
นี่แหม
ลูกแม่ยายรถมา
เป็นเดินข้างหลังนี่แหมมองจอดรถเลยอะรอกำแพงเข้าไปนี่แหม
เมื่อไหร่จะมารับจอดดิ
แอนสวัสดีจ้า
โอ้ยเป็นเบาคืนพอการใช้
แหม่เบิ่งแน่ล่ะ
ว่า
พอการใช้บ่หักลาแล้วว่าสั่น
ศูนย์เด็กเล็ก
เออ
ศูนย์เด็กเล็กเด็กหน่อย
เนอร์เซอรี่
เดี๋ยว
เออ
อันเฮ็ดจะได้จักสิบาหัก
พอการใช้เสียเนาะ
ฮะ
ก็ป้อย พอกันใช้จนว่า
นั่น
ใจเย็นๆใจเย็นๆอันพ่อก็รู้อยู่นี่อยู่เนาะสิให้ไปใส่
เจ้ากระสามแต่กระแสเนาะย่ายไล่เออ
ใส่กระแสจากไหนสิให้คอยไปใส่สิให้กูไปใส่
เออ
ภาษาว่าย่ายไล่อันหนีไปนอนมือเดียวนึง
เออ
เออ
โอ้ยเมื่อคืนนี่บอกเอาอันลูกสาวมาจากถุ่มเมื่อคืนนี่เกือบสามถุ่มมันบ่ล่ะเขาก็
เกือบ
โอ้ยมันโป
ไปนอนแล้ว
เกือบสามทุ่ม
อล
เอ้ยโปแล้ว
ี โอ้รถรถรถ
รถรถรถมา เออเออเออมึงแม่เฮ็ดดีแท้
โอ้ยเฮ็ดดีคักเนาะ
เบิ่นนี่ไอดีแมันบ่
ว่า
ว้ายเกือบวิ่งไม่ทันเลยเป็นไง
มาทำ
ไอบี้สวัสดีครับ
คอยไปนอนเวลาเดียว เวลาเก่าเขาจะ
เวลาเกาเหมือน
สามทุ่มก็ไปนอนเหรอ
ตามทุ่มก็เสีย
ไปแล้ว
เสีย
ล้างมือสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งเขาก็ไปแล้วเด้เพราะว่าคอยขับรถเองเด้
แมน
มีระยะทางมือใดไกลไกลแห้งต้องเฝ้านอน
เมื่อนี่ เมื่อ เมื่อนี่เกือบสองร้อยโลร้อยเก้าสิบโลบริเสียไปใส่จ้าอยู่คือเก่าจ้า ย่างไปอยู่ได้ว่าสิไปปลุกก็ยังปิดไฟปิดหยัง โอ้ยคอยนอนเลยเด้
ช่วงนี้เล่นอยู่ในวัดหลาย
เราเฒ่าแล้วฮอดถึงเวลาเราต้องเราต้องนอนให้มันเป็นเวลา
แอน
เออ
ที่หักที่ซีเครื่องกระตือน
เออ ก็สั่นเลือดลมเราสิบ่ดี
แล้วเติมมาเตยล่าเนาะ
เออ แล้วตื่นตื่นมาทันทายเตยล่าเด้
แกงทำไมแกงขี้เหล็ก่
แม ข้อยกินข้าวอิ่มแล้ว
นี่แหละของหวาน
มีอาหารตามสั่งพร้อมสินะ
ตอนดึก
โอ้ยไม่ตำอันตำกุ้งสดสุกนะไหม
ตำกุ้งสดสุก
อ้าวกุ้งสดคือสุก
ตำกุ้งสดสุก
ตามกุ้งสุก
เออตำกุ้งสุก
เออตำกุ้งสุก
ตำกุ้งสุกไม่ใช่ตำกุ้งสด
โอ้ยปลาแดกเอ้ยย่างสากไปสากมา
อ่ะแม่ค้าไปแล้วครับแม่ค้าน้อยไปแล้ว
เออไป
แม่ค้าน้อยไปแล้ว
ไปขายกะทิ
บ่ต้องบอกบ่ต้องหยังย่างไปเองเลยอะ
ผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ
นี่แหม่เอาใส่สุดคือเพิ่นนี่แหม่
มาสวัสดี
เว้ย
ใส่สุดคือเพิ่นเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ
CF อัน
ได้เวลาเปิดวงแล้ว
อยากได้กระโปรงอะ
อย่างจ้า
อยากได้กระโปรง
ไม่แก่มาเอามาใส่คือเขา
มีผืนเดียวจ้า
นี่มีพื้นเดียว
จ้า
แปลว่ามาแต่น้ำมาแต่น้ำแองจี้ว่ะสำเนียงเดียวกัน สาวขายกะทิ
สาวคายกะทิ
เออ สาวขายกะทิ
กะทิตาอร่อยดี
กะทิเค็มตาอร่อยดี
ว้า
โอ้ยแรงมาก
เพราะว่า
เออเค็มไหม
อุ้งอิงใส่เกลือเยอะก็เลยเป็นกะทิเค็มตาอร่อยดี
เออกะทิเทกะทิเค็มตาอร่อยดี
อันนี้มีอะไรเนี่ยโอ้อันอันนี้ใช่ไหม
อันนี้
กูอยากกินอยู่สาคู
บอกตั้งนานแล้วค่ะคุณจะมาตอบ
ฮะ
ไปเหยียบลูกสาว
โอ้ยกินไหมแกงขี้เหล็กเนี่ยหน้าอย่างเธอเนี่ยต้องกินแกงขี้เหล็ก
เอา
อุ้ยหาปล่อยลาน
โอ้ย
เออ งอนแล้วนั่นงอนแล้วเห็นบอเห็นบองอนแล้ว
โอ้ยโอ้ย จะมีโอ้ยงอนอุ้ยงอน
เห็นไหม
เอา
อุ้ยงอนแล้วน่ะ
งอนเหรอ
โอ้พอเราได้ถ่ายรูปแล้วว่าที่นี่เราก็สิไปอั่นเอาซาเล้งเราหนีเมื่อตัวบัด
เออแล้วมาแต่เป็นเพ่นผลได้นี่
เออ
แกงขี้เหล็กเนี่ย ไม่เหมาะกับพิซซ่าหรอก
รับพรด้วยค่ะพี่น้อง
ฮะ
รับพร
ละพรเออ
เข้าไปเลยค่ะ
จ้าพ่อเดินทางปลอดภัยค่ะ เอาเอารถออกได้ป่ะล่ะพ่อรถหกล้อรถสิบล้อเจ้าปะไดโอหกล้อปะไดหัวรถพ่วงพุ่นเด้
หนึ่งสองโอเคครับ เดี๋ยวให้เขาเวทีเสร็จก่อน
อ่าวันนี้เรามีเสื้อมาขายด้วยนะคะ เสียแบบไม่ค่ะพี่น้องมีมีสี
แปด
สีเขียวสีฟ้า เอาสีน้ำเงิน
สวัสดีครับ
นี่
ไปตักแพงแท้น้องแปด
น้องแฝดก็มา
เราจะซื้ออะไรครับ เราจะมาซื้ออะไรครับโอ้ย
เออซองแล้วซองแล้ว
ซ่องแล้วซ่องอีกซ่องแล้วซ่องอีกเยอะ
เอาไหนจะซื้ออะไร
ตาเอ
เอาไหมเอาไหม
เนี่ย พยักหน้าแล้ว
เออ
งงเลยนึกว่าขนมมาเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
งง เขาทำอะไรกันเนี่ย
เขายืนมุงอะไรกัน
เออ
เออ
เขายืนงงอะไรกันเนี่ยเขายืนงงหนูทำไมเนี่ย
อืม
ซื้อครบ 250 บาทค่ะ โปรโมชั่นค่ะหรือว่าเดี๋ยวจะมีเล่นเกมนะคะ
ซื้อครบสองร้อยห้าสิบบาท
แจกแก้วน้ำนะ เดี๋ยวเราจะมีล้วงทอง
ทำไมรู้ว่าแกงขี้เหล็ก
ใช่ค่ะ
เอาไหมเอาไหมเราเล่นไหมเล่นเกมไหมเอาไหม
แอนวันนี้เรามีขนมมาให้ชิมค่ะ เป็นสาคูมรกตกำลังทำอยู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะ
สาคูมรกต
กำลังเปิดวงค่ะร้อนไหมนะคะ
วันนี้เรามีเมนูสาคูมรกตนะคะ
น้องกำลังงง
ลูกค้าก็งงแม่ค้า
ตอนนี้
ไม่หยังหนอ
ก็งงเอาบาดนี้เอา
ตอนนี้คือน้องกำลังงงว่า
เออ
หนูมาทำอะไรตรงนี้
เออ พี่เขาขายอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันคือขนมไหมหนูต้องหนูกินได้ไหมอหย่างอย่างสิไหม
มันทำมันคืออะไร
มันคือเป็นตาตั้งแถวอะโอ้ย
อุ้ย
ตาโตโต
พี่เขายืนทำอะไรกัน
เออ
งงงงง
เอ้ยเอ้ย
เขาทำอะไรกัน
เฮ้ย
ยืนเขาเรียกว่ายืนงงในดง YouTube
อีหลี เออ ได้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 
ยืนงงในดงกะทิเออ
ทั้งกะทิทั้ง YouTube
งงเหรอน้องงงแล้วนะเอา
งงมากเลย
เออ
ใครเอ่ยสวยจัง
เออ
เออ ใครลูก ใครคะ
อุ้ยมายืนกอดอกอันนี้ไหมเกาแขนอยู่นี่
ถ่ายนำได้แม่แจ่ม
ใครครับ
แม่เบิ่งซุมื้ออะไรเองกี่เว้ยนี่แม่เบิ่งซุมื้อซุ
แปดแม่ลูก
ครับบอคะแม่
มื้อเด้อ แม่ก็ถ่ายวิดีโอเอาไปเบิ่งอีก
อ่ะสาวมาแล้วสาวมาแล้ว
เบิ่งแต่นำหมู่โตไหล
มาแล้วโอ้โตซ้ำกันเลยนั่น
เออคู่แฝดเพิ่น
อุ้ยสาวมาแล้ว
อลิส
สาวมาแล้ว
แต่ว่าโอ้ยแม่แจ่มแล้วก็เฮ็ดมาไล่งามแต่ให้ลุ้งยิง
เอามาได้แล้วครับ
คนฝีมือเป็นจังซี่ล่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
น้อง
แม่
อีหลีเด้
งงมากเลยอ่ะ
ถ้าผู้อันบ่ฝีมือเฮ็ดได้ก็บ่งาม
บ๊ายบายแล้วอู้บ๊ายบายพี่ผู้หญิง
น้องอิงดูหน้า
อ่า
ความคุณจุ๊จุ๊ความเก่งจังเลยลูก
อยู่บ้าคือตาสั่งแท้
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนบ๊ายบาย
แต่ขั้นแขวเถอะ เออ
จุ๊บก่อน จุ๊บก่อนแล้ว ไปละ
ไว้
อัน
อันนี้ก็แฝดบ่นี่
เออ
เนี่ย
อันนี้ก็แฝดแฝดคนละฝา
แม่คะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายรูปใช่ไหมคะ สามารถถ่ายรูปน้องได้เนาะ
ได้ได้ค่ะได้
แต่ต้องอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ นี่เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างที่ดีค่ะ ถ่ายรูปได้นะคะ แต่ถ่ายข้างหน้านะคะห้ามเข้าข้างหลังเลยจ้า ถ่ายคนนี้หรือถ่ายคนนี้
ถ่ายคนนี้แล้วถ่ายคนนี้
คนคนนี้ก็จะแจกเงินนะคะเป็นคนแจกครับไม่ได้ให้เป็นคนแจก
โอเค เอาเบอร์ไหน
เออ
ก็น่ะพี่เอถ้าได้อันนี้แล้วว่ามันผิดมันมันไม่ดีหรอก
ทำไมอ่ะ
แค่อยากรู้
ว่าหมายถึงว่า
ไม่อยากบอกแต่ไม่บอกมัน
ว่า
ชอบไปเล่าให้ฟัง
แล้วอะไร
เนี่ย
มองกล้องลูกมองกล้องเร็วมองกล้องเร็ว
ไม่แล้วแบบว่ากลุ่มนั้นมีแฟนอยู่ระวังนะกูถามว่าทำไมหรอไม่ไงครับแม่
กล้องไหนครับเยอะจัง
เป็นอะไร
จ้ะเอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ